การแข่งขันรอบที่ 2 นะคะ จะเริ่มขึ้นวันที่ 4 ตุลาคม 2565 แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะเรามาดูสถิติคู่แข่งของทีมชาติไทยที่จะต้องเจอในการแข่งขันรอบที่ 2 ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกกันเลยค่ะ และเดี๋ยวจะมีรูปแบบการแข่งขันในรอบที่ 2 แบบเข้าใจง่ายๆไหมทุกคนฟังกันด้วยนะคะ ดูจบคุยกับทุกคนรู้เรื่องแน่นอน ทีมที่ไทยจะต้องแข่งขันในรอบที่ 2 นะคะ มี 4 ทีม เซอร์เบียอันดับ 1 สหรัฐอันดับ 2 แคนาดาอันดับ 3 และเยอรมนีอันดับ 4 ทีมแรกเลยดีกว่าค่ะ ทีมเซอร์เบียค่ะ เซอร์เบียอันดับโลกอยู่ที่ 4 และทีมชาติไทยอันดับโลกอยู่ที่ 13 และเซอร์เบียเป็นแชมป์รายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเมื่อครั้งที่ผ่านมานะคะ ปี 2018 แอดขอไล่แบบสรุปเลยนะคะ ปี 2016 เราแพ้เซอร์เบีย 0-3 เซต 2017 ไทยก็แพ้เซอร์เบียนะคะ 1-3 เซต 2018 ไทยก็แพ้เซอร์เบีย 1-3 เซต มาชนะค่ะ 2019 ไทยชนะเซอร์เบีย 3-0 เซต มาในปีเดียวกันค่ะ 2019 ไทยก็แพ้เซอร์เบีย 0-3 เซตค่ะ และล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกนะคะ VNL ที่ผ่านมา เราแข่งกับเซอร์เบีย 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ และเอาชนะเซอร์เบียมาได้ 3-2 เซตค่ะ นี่พูดเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่แอดจดจำที่สุดเลยตอนนั้น รายการนี้นะคะ ตัวหลักของเขาได้กลับมาแล้วอย่างบอสโควิดก็ต้องมารอดูว่าทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราจะปิดเขาได้หรือเปล่าคนนี้ ไปต่อทีมที่ 2 นะคะ สหรัฐอเมริกาอยู่อันดับที่ 1 ไทยอันดับโลกที่ 13 นะคะ สถิติการพบกันนะคะ สหรัฐอเมริกานะคะ ชนะไทยรวดเลยนะคะ ตั้งแต่ปี 2016 นะคะ สหรัฐชนะไทย 3-0 เซตในเวิลด์กรังด์ปรีซ์ ขึ้นมาปี 2018 สหรัฐก็ชนะไทยนะคะ 3-0 เซตในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีเดียวกันค่ะ ชิงแชมป์โลก สหรัฐก็ชนะไทยไป 3-2 เซตเลยนะทุกคน ชิงแชมป์โลกที่ผ่านมา และในปี 2019 วอลเลย์บอลเนชั่นลีกสหรัฐก็ชนะไทย 3-0 เซตค่ะ 2021 สหรัฐก็ชนะไทย 3-0 เซต และครั้งล่าสุดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกวันที่ 19 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา สหรัฐก็ชนะไทย 3-1 เซต เห็นไหมทุกคนเราจะบอกว่าไทยก็ได้เซตจากสหรัฐมานะ โดยล่าสุดที่ผ่านมาการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2018 อ่ะไทยถึงขั้นได้เซตสหรัฐตั้ง 2 เซต และคู่ต่อสู้ที่ 3 ที่ไทยจะต้องเจอนะคะ นั่นก็คือแคนาดา แคนาดาอันดับโลก 15 นะคะ ไทยอันดับโลก 13 ทีมชาติไทยนะคะ เจอกับทีมชาติแคนาดาแค่ 3 ครั้งนะคะ 2003 2021 และวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้ค่ะ 14 มิถุนายน 2565 ไทยชนะรวดเลย ไทยชนะแคนาดารวดเลยค่ะทุกคน ต่อมาค่ะ คู่แข่งของไทยคู่ที่ 4 นะ คู่สุดท้าย ไทยจะเจอกับเยอรมนีค่ะ เยอรมนีอันดับโลก 14 นะตอนนี้นะคะ ไทยอันดับโลก 13 ในปี 2015 นะคะ ไทยก็ชนะเยอรมนีมาได้นะคะ 3-0 เซต 2016 ไทยก็ชนะเยอรมนีมาได้ 3-1 เซต 2017 มาพลิกค่ะ เยอรมนีกลับมาชนะไทยค่ะ 3-1 เซต 2018 เยอรมนีก็มาชนะไทยค่ะทุกคน 3-2 เซต และ 2019 นะคะ ทีมชาติไทยก็พลิกกลับมาชนะเยอรมนี 3-0 เซต ทีมนี้ก็น่าลุ้นค่ะทุกคน คู่แข่งของไทยทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือเซอร์เบีย สหรัฐ แคนาดา และเยอรมนีนะคะ ไปฟังรูปแบบการแข่งขันในรอบที่ 2 ค่ะว่าเป็นมายังไงทำไมไทยถึงมาเจอสหรัฐเซอร์เบีย แคนาดา และเยอรมนี และการเข้ารอบต่อไปเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ การแข่งขันรอบที่ 2 นะคะ หรือเรียกว่ารอบ 16 ทีมไทยจะเจอกับทีมไหนบ้างทำไมถึงเจอรูปแบบการแข่งขันเป็นเช่นไรวันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ FIVB กำหนดให้ 4 อันดับที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มในรอบแรก เข้ามาแข่งกันในรอบที่ 2 ค่ะ 4 อันดับที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มมีดังนี้นะคะ ทุกคนกด pause แล้วก็ดูได้เลย โดยรูปแบบการแข่งขันนะคะ FIVB จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 8 ทีมนะคะ นั่นก็คือกลุ่ม E และกลุ่ม F โดยกลุ่ม E นะคะ ประกอบไปด้วย 4 ทีมที่ดีที่สุดของกลุ่ม A และกลุ่ม D ในรอบแรก และกลุ่ม F ประกอบไปด้วย 4 ทีมที่ดีที่สุดของกลุ่ม B และกลุ่ม C ในรอบแรก กลุ่ม E นะคะก็คือกลุ่ม A และกลุ่ม D จะต้องมาแข่งกัน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม จีน บราซิล ญี่ปุ่น อาร์เจนตินา อยู่กลุ่ม E ต้องมาแข่งกันนะคะ แต่จะไม่เจอกับทีมเดิม ตอนนี้ไทยอยู่กลุ่ม F นะคะ ก็คือกลุ่ม B กับกลุ่ม C ในรอบแรกจะมาแข่งกัน ตุรกี ไทย โดมินิกัน โปแลนด์ จะเจอกับเซอร์เบีย สหรัฐ แคนาดา เยอรมนี เราไปดูตาราง rank นะคะของกลุ่ม F ก็คือกลุ่มที่ไทยอยู่นะคะ ตอนนี้ไทยรั้งอันดับ 4 อยู่ ขอให้รั้งแบบนี้ไปตลอดก็ได้ หรือขึ้นไปอีกก็ได้ ไทยจะเจอ 4 ทีมเต็งๆนะคะ ที่แอดบอกเซอร์เบีย สหรัฐ แคนาดา เยอรมนี ทั้งหมดอยู่ในกลุ่ม F นะคะ แต่ไทยก็จะไม่ได้แข่งกับทีมเดิมแล้วนะคะ ตุรกี โดมินิกัน โปแลนด์ แต่เนี่ยแหละค่ะ ก็จะมาเจอเซอร์เบีย สหรัฐ แคนาดา เยอรมนี และ FIVB จะเอา 4 ทีมที่ดีที่สุดของกลุ่ม F และกลุ่ม E เข้ารอบที่ 3 ต่อไปค่ะ รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้แข่งอะไรกันเลยนะคะ ไทยก็รั้งอยู่ที่อันดับที่ 4 ของกลุ่ม F ก็แอดถึงบอกว่า รั้งไว้แบบนี้ได้ไหมหรือขึ้นอีกก็ได้อะรั้งไว้ก็ได้ ก็ต้องมารอชมรอลุ้นกันนะคะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ สถิติของคู่แข่งไทย ไม่ว่าจะเป็นเซอร์เบียสหรัฐแคนาดาเยอรมนีนะคะ ไทยจะต้องเจอกับพวกเขาพบกันหมด แข่งแบบพบกันหมดทั้ง 4 นัด 4 แมตช์เลยนะคะ ทุกอย่างเป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ทุกคนมีความหวังไปพร้อมๆกับนักกีฬาและพร้อมกับส่งกำลังใจ ส่งแรงเชียร์กันให้เยอะๆนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับรูปแบบการแข่งขันในรอบที่ 2 และทีมคู่ต่อสู้ที่ไทยจะต้องเจอ และเดี๋ยวแอดจะมาวิเคราะห์อะไรเด็ดๆเพิ่มเติมอีกนะคะ รอติดตามกันไว้เลย เมนพูดคุยกันได้เลยนะคะ เล่าสู่กันฟังกันได้เลย ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการแข่งขันรอบที่ 2 ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนี้ด้วยค่ะ